เพื่อนๆช่วยครู record ด้วยนะคะ เผื่อว่ามือถือครู record ไม่สำเร็จนะลูกนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยแชร์ไฟล์กันในกลุ่มนะคะ เหมือนจะ record ไม่สำเร็จ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ขออนุญาตเริ่มนะคะ ไม่รู้ว่า record สำเร็จหรือเปล่า เพื่อนๆช่วยครูกด record อีกรอบนึงแล้วกันนะคะ กันพลาดเนาะ เสียงก็สะท้อนจัง เตรียมคำถามไว้เลยนะคะ ครูขอเช็ค คนขาดแป๊บนึง
ครูคะเลขที่3บ้านไฟดับค่ะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ แป๊บหนึ่งนะเด็กๆขออนุญาตเริ่มนะคะ ตามนี้เนาะ ขออนุญาตเริ่ม น่าจะเป็นคลิปล่าสุดก็คือเรื่อง invert เนาะ หรือตัวผกผันของฟังก์ชันตรีโกณมิติ อันนี้ใช่ไหมคะแบบฝึกหัดที่เราค้างอธิบาย อ่ะขอคำถามเลยค่ะเชิญค่ะ
ข้อ5ค่ะ
ข้อ5นะคะ ข้อ5
ข้อ5มันแค่ไม่มีเฉลยให้เฉยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เลยไม่
รู้เนาะว่ามันไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่า
ก็ถามมุมบวกมุมเท่ากับเท่าไหร่แสดงว่าคำตอบข้อนี้ต้องตอบเป็นมุมนะคะ เรามาดู
ตัวนี้ก่อนเลย
arc cos 0.5 นะคะ 0.5 มันก็คือเศษ1ส่วน2นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็คือ arc cos 1ส่วน2บวกกับ arc cos ลบ1ส่วน2เนาะนะคะค่ะ31ไฟก็ไฟดับค่ะโอเครับทราบค่ะเข้าได้ก็เข้าเข้าไม่ได้เดี๋ยวไปดูคลิปเอาเพราะวันนี้ครูอัดหน้าจอที่มือถือนะคะถ้าอัดสำเร็จนะคะจะมีคลิปดูค่ะพอดีโน้ตบุ๊กไม่ว่างลูกสาวใช้เรียนโอเค arc cos 1ส่วน2นะคะก็แปลความหมายเลย cos ของมุมอะไรมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2มุมอะไรคะก่อนจะถามว่ามุมอะไรเอาทวนก่อนเนาะทวนก่อนถ้าเด็กๆไปดูคลิปมาแล้วนะคะในคลิปคุณครูจะบอกว่าคุณครูจะบอกทริคการจำเนาะว่า cos cot sec มีแค่3ตัวเท่านั้นนะคะที่มันจะใช้มุมในการตอบคือ0ถึง180องศาเนาะ0ถึง180องศามีแค่3ตัวนะคะคือ arc cos arc cot แล้วก็ arc sec เนาะเราก็ท่องสั้นๆว่า cos cot sec นะคะใช้0ถึง180ในการตอบเนาะนอกนั้นก็จะเป็นมุมลบ90ถึง90ใช่ไหมคะนอกนั้นก็จะเป็นมุมลบ90ถึง90นะคะที่จะใช้ในการตอบนะคะทีนี้ cos อันนี้มันเป็นฟังก์ชัน cos เนาะข้อนี้แสดงว่ามุมที่ใช้ก็ต้องตอบให้อยู่ในช่วง0ถึง180ค่ะห้ามตอบเกินนะคะ cos ของมุมอะไรได้1ส่วน2คะ
60ค่ะ
60องศาค่ะถัดไป
cos
ของมุมอะไรได้ลบ1ส่วน2คะ
120ค่ะ
120องศา
ค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ180องศาจบลงค่ะเรียบร้อย
มีคำถามไหม
คะ
ถ้าไม่มี
ถ้าไม่มีขอคำถามข้ออื่นเลยค่ะต่อเลยค่ะ
มีไหมคะ
มีไหมคะคำถามข้ออื่นมีไหมคะ
ถ้าไม่มี
ถ้าไม่มีครูจะไปหัวข้อถัดไปแล้วนะ
ครูคะข้อ7ค่ะ
ค่ะ ข้อ
ค่ะข้อ 7ค่ะ
7ค่ะ
หนูแค่อยากรู้ว่าตรง arc cosec ค่ะ ที่มันเป็นบวกค่ะ หนูเปลี่ยนเป็น arc sin แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนได้ไหมคะ
arc cosec
arc cosec
หนูจะขอเปลี่ยนเป็น arc sin แล้วกลับเศษเป็นส่วนได้
หนูจะขอเปลี่ยนเป็น arc sin แล้วกลับเศษเป็นส่วนได้ไหม
ไหมใช่ไหม
ใช่ไหม
ค่ะ
ครูก็ไม่เคย
ครูก็ไม่เคยใช้แบบนั้นเนาะตัวนี้นะ
ตัวนี้นะ เพื่อนถามตัวนี้นะลูก
เพื่อนถามตัวนี้นะลูก
เพื่อนไม่ได้ถามวิธีทำข้อนี้นะเขาถามแค่ว่า
เพื่อนไม่ได้ถาม วิธีทำข้อนี้นะ เขาถามแค่ว่า
arc
arc
cosec
cosec
17 ส่วน
17 ส่วน 8เนี่ย
8 ถ้าเขาจะใช้
ถ้าเขาจะใช้ arc sin
arc sin 8 ส่วน
8 ส่วน 17 แทนได้ไหม
17 แทนได้ไหม ครูตอบก็ได้ค่ะ
ตอบก็ได้ค่ะ
เพราะว่ามันมีค่าเท่ากัน
เพราะว่ามันมีค่าเท่ากัน
โอเคค่ะ
มันคือมุมเดียวกัน
เดียวกัน
ถูกไหมมันคือมุมเดียวกัน
ถูกไหมมันคือมุมเดียวกัน
อ่ะขอคำถาม
ขอคำถามอื่นค่ะ เชิญค่ะ
ครูคะครูคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าข้อนี้ค่ะ ถ้าสมมติถ้า take arc เข้าไปแล้วก็เปลี่ยน cosec เป็น sin ก็ได้ใช่ไหมคะ
ยังไงคะลูก
ยังไงคะลูก
take arc เข้าไปตรงไหนคะ
take arc ตรงไหนคะ
Take ได้ไหมนะคะครู
หนูจะดึง
หนูจะดึง arc ตัวนี้ออกไปข้างนอกเหรอ
arc
ไม่ใช่ค่ะครูคือตอนที่เหมือนที่ครูสอนเมื่อวานนะคะ ที่ take cos เฮ้ยได้ไหมนะคะครูขอเรียบเรียงคำพูดใหม่แป๊บนึงค่ะ
ยังไงเอ่ย
ยังไงเอ่ย
ได้หรือยัง
ได้หรือยังคะคำพูด
อันนี้ก็
อันนี้ก็คือมุม A เนาะ
A เนาะ ที่ครูไฮไลท์
ครูไฮไลท์สีเหลืองคือมุม A เนาะ
แล้วก็ที่ครู
แล้วก็ที่ครูไฮไลท์กำลังจะไฮไลท์สีฟ้า
ตรงนี้ก็เป็นมุม
ตรงนี้ก็เป็นมุม
B เนาะ
B เนาะ
แสดงว่า
แสดงว่าคำถามข้อนี้ก็คือเขาถามหาว่า cos A บวก B มีค่าเท่าไหร่อะค่ะ
มีค่า เราก็แทนค่าตามสูตร cos ผลบวกเนาะ
เนาะ
cos A
cos A cos B
cos B ลบ sin A
ลบ sin A
sin B
B
จากนั้นก็ไปหาค่า
ค่า
cos A cos B กับ sin A sin B ออกมาแล้วก็มาแทนค่า
cos
อันนี้จะคล้ายกับ
อันนี้จะคล้ายกับ
ข้อที่
ข้อที่ 6 ที่ครูบรรยายไปแล้วค่ะ
6 ที่ครูบรรยาย นะก็ไปทำต่อให้จบ แต่สิ่งที่หนูสงสัยคือ
คือ
คือหนูเอาไป take cosec ก่อนนะคะครูแล้วค่อยกลับ cosec เป็น sin แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนคือไม่ได้กลับก่อนเหมือนเพื่อนนะคะได้ใช่ไหมคะ
ก็คือไปคิดแยกใช่ไหมคะ ก็คือมุม A เท่ากับ arc tan อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เหมือนกับตัวอย่างที่ครูทำให้ดูใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
B คือ
B คือ arc
arc cosec
cosec
17ส่วน
ส่วน
8เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อันนี้หนูก็
อันนี้หนูก็ take tan เป็น tan A เท่ากับ
7 ส่วน
7 ส่วน
24 อันนี้ก็จะได้เป็น cosec B เท่ากับ
เท่ากับ
17 ส่วน
7 ส่วน
8 แล้วหนู
8แล้วหนูค่อยมาได้ sin B
ค่อยมาได้ sin เท่ากับ
เท่ากับ 8ส่วน
8ส่วน 17 อย่างนี้ใช่ไหมลูก
17 อย่างนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะความหมายเดียวกันลูก
คุณครูไม่ต้อง
ไม่ต้องบรรยายต่อตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ
กระบวนการ
กระบวนการหาคำตอบของข้อนี้คุณครูต้องอธิบายต่อไหมคะ
คุณครูต้อง อ้าวไม่แล้วนะ
ไม่แล้วนะ
ไม่อธิบายแล้วนะ
อธิบายแล้วนะ
ไม่มีใครว่า
ใครว่าใด
ก็ไม่อธิบาย
ก็ไม่อธิบายแล้วนะ
มันจะคล้าย
มันจะคล้ายวิธีทำคล้ายข้อ6เลยนะคะ ไปลองเขียนดูข้อสอบออกนะคะ
อ่ะต่อ
ต่อต่อเลยค่ะ ต่อเลย
ขอคำถาม
คำถามต่อเลยค่ะ มีไหมคะ
ไปเล็ง
เล็งเวลาก่อนเนาะ วันนี้หมดกี่โมง
11โมง
11:25
อ่ะหัวข้อ
หัวข้อ
inverse มีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะเชิญเลยค่ะ หัวข้อ
หัวข้อ inverse
inverse ไม่มีคำถาม
ไม่มีคำถามนะครูไปหัวข้อถัดไปตามเอกสารเลยนะคะ
นะครูไป เอก
เอกลักษณ์ของฟังก์ชันตรีโกณมิติค่ะ
อันนี้
อันนี้คุณครูได้อธิบายที่มาของสูตรสามสูตรนี้ให้ห้องเราฟังแล้วใช่ไหมถ้าครูจำไม่ผิด
เคยอธิบายที่มาของสามสูตรนี้หรือยัง Hello
Hello
my friend
friend
Hello my
Hello my student
student ครูเคยพูดไหมคะครูเคยบรรยายที่มาหรือยังคะสามสูตรนี้
เคยพูดไหม
เคยค่ะ
นั้นคุณครูไม่
คุณครูไม่อธิบายที่มาซ้ำซ้อนแล้วนะ
มันเป็นการพูดสองรอบซ้ำซ้อนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปใช้สามสูตรนี้ในการพิสูจน์เลยนะคะ
นะคะ
ตัวอย่างของครูมีตัวอย่างเดียวแต่เดี๋ยวครูมีโจทย์ให้ฝึกอยู่สามข้อ
ตัวอย่าง
ฝึกพิสูจน์อยู่สามข้อเนาะ ข้อสอบไม่ได้ออกให้เด็กๆพิสูจน์นะคะ แต่ออก
แต่ออกถามว่า
มีข้อความ มีข้อความที่เป็นจริง กี่ข้อความ นั่นหมายความว่าถ้าเด็กๆตรวจสอบไม่เป็นว่า เฮ้ย ข้อความเนี้ยที่ครูให้มามันจริงหรือเท็จ เด็กๆก็จะตรวจสอบข้อสอบแบบนี้ไม่ได้ นะคะคุณครูไม่ตรวจพิสูจน์แต่คุณครูจะออกข้อสอบประมาณนี้เนาะนะคะ มีข้อความที่เป็นจริงกี่ข้อความข้อใดถูกข้อใดผิดอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องตรวจเป็นหลักการตรวจก็คือหลักการพิสูจน์นั่นเองนะคะ แบบฝึกของนักเรียนเนี่ยเขาให้พิสูจน์ จงพิสูจน์เห็นไหมคะ นั่นหมายความว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นจริงทั้งหมดอยู่แล้วสามข้อนี้ ข้อความทั้งสามข้อนี้มันเป็นจริงทั้งหมดอยู่แล้ว เพียงแต่ให้เด็กๆแสดงที่มาของความเป็นจริงนั่นเองว่าทำไมมันถึงออกมาเป็นจริงได้ ด้วยเหตุและด้วยผลและด้วยสูตรของฟังก์ชันตรีโกณมิติเนาะเพราะนั้นเดี๋ยวลองไปเขียนมานะคะ นี่สั่งการบ้านแล้วนะก่อนสอนเลย เดี๋ยวไปลองเขียนมานะคะ แล้วพรุ่งนี้คุณครูจะสุ่มนะคะ ให้ถ่ายรูปส่งมาแล้วก็มาอภิปรายกันว่าไปเขียนพิสูจน์มาถูกผิดอย่างไรเราก็ค่อยมาคอมเมนต์กันวันพรุ่งนี้นะคะ การบ้านวันนี้จะมีแค่3ข้อหน้านี้นะคะ ทีนี้มาดู นี่ไม่เล่าที่มาแล้วเพราะเคยเล่าให้ฟังแล้วนะคะ มาดูนะคะตัวอย่างการพิสูจน์ค่ะมีให้ดูข้อเดียวนะคะ ก็ easy easy ไม่ยากนะข้อนี้ เริ่มต้นการพิสูจน์ ตามหลักการพิสูจน์ค่ะเด็กๆจะยกประโยคข้างซ้ายของสมการมาตั้ง แล้วพิสูจน์ให้ได้ประโยคด้านขวาคือเลขหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ หรือถ้าด้านขวามันเขียนพิสูจน์ได้กว่า ง่ายกว่าจะยกด้านขวามาตั้ง แล้วพิสูจน์ให้ได้ด้านซ้ายมือก็คือประโยคนี้ก็ได้ นะคะจะเอายกด้านไหนมาเขียนพิสูจน์ก็ได้นะแล้วแต่ว่าด้านไหนเขียนง่ายกว่านะคะ ในที่นี้คุณครูขอเริ่มด้านซ้ายเพราะด้านซ้ายจะพิสูจน์ง่ายกว่า เศษหนึ่งส่วนหนึ่งบวก tan กำลังสองเซตา บวกเศษหนึ่งส่วนหนึ่งบวก cot กำลังสองเซตาเนาะ นะคะสุดท้ายครูต้องการพิสูจน์ให้ได้ว่ามันมีค่าเท่ากับหนึ่ง ถ้าพิสูจน์ได้ว่ามันมีค่าเท่ากับหนึ่งจริงก็จบการพิสูจน์เนาะ จากเอกลักษณ์ของฟังก์ชันตรีโกณค่ะหนึ่งบวก tan กำลังสองมีค่าเท่ากับ นี่อันนี้เลยเห็นไหมคะ ถ้าเราย้ายข้างเนาะ ย้าย tan ไปบวกก็จะพบว่าหนึ่งบวก tan กำลังสองเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ sec กำลังสอง ถูกไหม
ถูกไหม
ย้าย tan ไปบวกนะคะก็หนึ่งบวก tan กำลังสองเท่ากับ sec กำลังสอง เพราะฉะนั้นคุณครูก็แทนค่าหนึ่งบวก tan กำลังสองตรงนี้ด้วย sec กำลังสองค่ะ อีกตัวหนึ่งหนึ่งบวก cot กำลังสองก็ในทำนองเดียวกันค่ะในทำนองเดียวกัน ก็ย้าย cot ตัวนี้ค่ะ ไปบวกเนาะ ก็จะพบว่าหนึ่งบวก cot กำลังสองเซตาก็จะเท่ากับ cosec กำลังสองเซตาเนาะ ก็แทนค่าลงไปนะคะ พอเรียบร้อย
ปุ๊บ
นะทำยังไง
ล่ะมันเท่ากับหนึ่งจริงไหม
ส่วน
กลับของ sec
มันก็
คือ
cos ใช่ไหมคะดังนั้น1ส่วน sec กำลังสองมันก็คือ cos กำลังสองเซตานั่นเอง ในทำนองเดียวกันส่วนกลับของ cosec มันก็คือ sin ดังนั้น1ส่วน cosec กำลังสองเซตาก็คือ sin กำลังสองเซตานั่นเอง นะคะ
นะคะ
ก็จบการพิสูจน์
พิสูจน์นะคะเพราะว่า
cos กำลังสองเซตาบวก sin กำลังสองเซตาเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ1ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะเพราะมันเป็นเอกลักษณ์ของฟังก์ชันตรีโกณมิติค่ะ
ก็จบการพิสูจน์ละนะเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า1ส่วน1บวก tan กำลังสองเซตาบวก1ส่วน1บวก cot กำลังสองเซตาเท่ากับ1เป็นจริง
ค่ะ
ก็จบ
การพิสูจน์ตัวอย่างนี้ไปเรียบร้อยแล้ว
นี่คือตัวอย่างการใช้สูตรเอกลักษณ์ของฟังก์ชันตรีโกณนะคะในการพิสูจน์ มีข้อสงสัยซักถามไหมคะ มีไหมคะ
มีไหมคะ
ถ้าไม่มีนะคะ
ในเวลาที่เหลือนะคะเดี๋ยวให้เด็กๆไปนั่งทำ
ข้อนี้
เนาะ
ยังไม่หมดคาบครูนะคะ
นะคะ
ก็ไปลอง
ไปลอง
นั่งเขียนสามข้อนี้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูจะสุ่มให้มาอธิบายให้คุณครูฟังเนาะว่า
ว่า
เหตุผลของหนูคืออะไร
คืออะไรทำไมหนูถึงเปลี่ยนได้แบบนั้น
นะคะ
นะคะ
สุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
จะถาม
จะถามหรือไม่ถาม
อย่าลืม
นะคะ
พรุ่งนี้เที่ยงถึงบ่ายโมงนะคะ
เราจะสอบเนาะเราจะสอบตรีโกณครึ่งแรกนะคะ
inverse ยังไม่
สอบนะคะถึงแค่หัวข้อก่อน inverse นะคะ inverse ยังไม่สอบ
ถ้าไม่
ถาม
ชั่วโมงนี้คุณครูจะ
เอาไว้เท่านี้นะ
ไปนั่ง
ทำกันบ้านสามข้อนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ